มาเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าตุ๊กตาโปโกะจัง ใครรู้จักตุ๊กตาโปโกะจังมั้งตุ๊กตาโปโกะจังมันคือตุ๊กตาผู้หญิงที่มันสามารถหลับตาลืมตาได้ที่พอนอนมันจะหลับตาที่พอตั้งมันจะลืมตาอะไรเงี้ยนะ
อืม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 
เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณเอแล้วกันคุณเอเป็นผู้ชายที่มีหัวใจเป็นสาวน้อย
หญิง
สมัยก่อนอะผู้ชายที่มีมีหัวใจเป็นผู้หญิงอะเนาะก็จะมีเพื่อนน้อยเพราะว่าจะชอบโดนแกล้งโดนบูลลี่โดนอะไรก็ตามแต่ก็เลยอาศัยการสะสมตุ๊กตาเป็นเพื่อนแทนและตัวคุณเออะจะมีนิสัยหนึ่งก็คือจะชอบนอนกอดตุ๊กตาตัวโปรดนอนด้วยความที่เขามีตุ๊กตาเยอะเขาก็จะกอดตุ๊กตาตัวโปรดแล้วเอาตุ๊กตาที่เหลือมาวางรอบๆเตียงคือเหมือนล้อมเขาอะ
อ่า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 
อ่า อยู่มาวันหนึ่งแล้วกัน เอได้ไปเดินที่ตลาดนัดแล้วก็ไปเล่นเกมโยนห่วงแล้วดันชนะกลายเป็นว่ารางวัลมันดันเป็นตุ๊กตาโปโกะที่ไม่ใช่ของใหม่มันเหมือนของที่เป็นมือสองหรือเก่าแล้วอย่างนั้นอะคือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของแกะกล่องอะเออคือตัวแม่ของ
อืม
เอ ที่ไปเดินงานด้วยวันนั้นอะไม่ค่อยที่จะรู้สึกดีกับตุ๊กตาตัวนี้เท่าไหร่แต่ เอ ชอบมากๆเรียกว่าขึ้นแซงมาเป็นตัวโปรดตัวใหม่เลยอย่างที่บอกคืนนั้นเขาก็นอนกอดตุ๊กตาโปโกะนอนจนวันเวลาผ่านไปมาถึงวันเกิดของ เอ เอ อ่ะได้รับของขวัญจากคุณพ่อคุณแม่เป็นตุ๊กตาหมีตัวใหญ่เลยเว้ยแบบที่ว่ากดที่มือแล้วมันจะเป็นเสียงที่ record ไว้อะซึ่ง เอ ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าณตอนนั้นอะมันค่อนข้างจะใหม่มากๆแล้วตุ๊กตาหมีตัวใหญ่มันก็น่ารักอะมันเลยกลายเป็นว่าไอ้ตุ๊กตาโปโกะตกเลยตกอันดับเลยไอ้ตุ๊กตาหมีเนี่ยถูกแซงขึ้นมาแทนแล้วคืนนั้นอะเขาก็นอนกอดตุ๊กตาหมีเว้ยจนผ่านมาเรื่อยๆก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในบ้านเช่นตอนที่ทุกคนอะอยู่ข้างล่างนะได้ยินเสียงฝีเท้าแบบเล็กๆอะเหมือนเป็นฝีเท้าแบบหนูอะไรเงี้ยวิ่งอยู่บนบ้านเว้ยแรกๆก็จะแบบ
อ่า
สองสาม วันได้ยินทีหนึ่งอะไรเงี้ยหลังๆกลายเป็นว่าได้ยินบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นทุกวันกลายเป็นถี่เป็นทุกวันทุกวันอย่างนั้นอะแม่เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นเสียงเท้าของหนูก็เลยโทรเรียกคนมากำจัดซึ่งคนมากำจัดก็ไม่ได้เจอหนู เยอะแยะอะไรขนาดนั้นอะขนาดที่ว่าจะสามารถมาวิ่งในบ้านได้ทุกวันอะแต่ว่าเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาเอ่อค่อนข้างจะมั่นใจแล้วว่าไม่ใช่เสียงหนูก็คือมันเป็นวันหนึ่งที่ทุกคนเลยนะกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่คุณแม่เขาอะก็ได้ยินเสียงตึกตัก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 เหมือนคนเดินวิ่งลงบันไดมาแต่พอเปิดประตูเลื่อนที่มันตรงกับบันไดดูเปิดประตูปุ๊บสิ่งที่เห็นมันคือไอ้ตุ๊กตาโปโกะนอนอยู่ตรงตีนบันไดเว้ย
อืม แล้วมาได้ไง
ไม่รู้ไงคือทุกคนกินข้าวอยู่คือตอนแรกคือที่เขาเปิดเพราะว่าทุกคนกินข้าวอยู่ใครวิ่งลงบันไดมาวะมาวะอย่างนั้นนะเข้าใจปะพอเปิดมาปุ๊บก็เจอตุ๊กตาโปโกะนอนอยู่ที่พื้นเว้ยซึ่งตัวแม่เขาอะเห็นแวบแรกคือทำไมลูกเล่นแล้วไม่เก็บเข้าใจปะไม่ได้คิดไปถึงเรื่องผีก่อน
อ่า
แต่เออะปฏิเสธบอกว่าตัวเองอะเอาไว้บนเตียงเพราะช่วงนี้เขาติดตุ๊กตาหมีซึ่งมันเกิดถ้ามันเกิดครั้งเดียวอ่ะมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือความจำผิดหรืออะไรได้แต่มันเกิดแบบเนี้ยหลายครั้งมากๆเว้ยกลายเป็นว่าทุกคนอ่ะเริ่มที่จะกลัวตุ๊กตาโปโกะตัวนี้ละวันหนึ่งแม่เขาก็เอาไปทิ้งเว้ยเพราะว่าความกลัวพอเอาไปทิ้งปุ๊บอยู่ดีๆไอ้ตุ๊กตาหมี ของ เอ ก็มีเสียงบันทึกเข้ามาเสียงบันทึกที่กดมือแล้วมันจะเป็นเสียงพูดเป็นเสียงพูดว่าทำไมคืออย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่อัดเสียงลงไปตุ๊กตามันก็จะเป็นเสียง default ค่าเดิมของโรงงานมาเป็นเพลงเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพอมันเป็นคำว่าทำไมเอก็กลัวเว้ยว่าคือเดิมมันเป็นเพลงมันก็น่ารักดีพอเป็นคำว่าทำไมนึกออกไหมมึงกดตุ๊กตาแล้วมึงจะพูดว่าทำไมเข้าใจปะมันก็เลยกลัวเว้ยมันเลย
อืม
มันเลยเอาถ่านออกจากตุ๊กตาหมีพอเอาถ่านออกปุ๊บคืนต่อมาหมีก็ยังพูดได้อยู่กลายเป็นว่าพ่อแม่ก็เลยเลือกที่จะกำจัดตุ๊กตาหมีตัวเนี้ยทิ้งด้วยจนพาเวลาผ่านไปถึงคริสต์มาสเอก็จัดปาร์ตี้ที่บ้านเว้ยแล้วก็แบบพอตอนเนี้ยเขาเริ่มมีเพื่อนฝูงประมาณหนึ่งละเขาก็ไม่ได้ที่จะติดตุ๊กตาขนาดนั้นแล้วเขาก็เชิญเพื่อนหลายๆคนอะมาปาร์ตี้คริสต์มาสกันที่บ้านและระหว่างที่กำลังปาร์ตี้อยู่นั้นพ่อแม่เขาเอ้ยมาไหนถ่ายรูปรวมหน่อยเร็วก็ทุกคนก็มารวมกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บกองถ่ายรูปเหมือนมึงนึกภาพว่ารูปครอบครัวรูปรูปปาร์ตี้คนในบ้านพ่อก็บีบกล้องฟิล์มมาถ่ายแชะคือพอล้างออกมาสิ่งที่น่ากลัวเลยคือทุกคนอ่ะยืนกองอยู่อยู่ด้านหนึ่งใช่ไหมหลังด้านของนั้นมันจะเป็นกระจกเหมือนตู้กระจกตู้อะไรเงี้ยที่มันจะเป็นเงาดำๆคือมันมีเงาของตุ๊กตาโปโกะอยู่ตรงนั้นอะแล้วพอเออะได้รูปมาก็เอาไปเพื่อนๆที่โรงเรียนดูทุกคนอ่ะก็ตื่นเต้นกับตุ๊กตาโปโกะที่โผล่มาในเงาเว้ยแต่มันมีเด็กคนหนึ่งที่พยายามจะจ้องอะระหว่างที่จ้องรูปอยู่อะเด็กคนนั้นก็ตะโกนเฮ้ยขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม อา
ทุกคนก็เป็นไรเป็นไรเด็กแม่งพูดว่าตุ๊กตาโปโกะกระพริบตาได้
ฮะ
ทุกคนก็แบบ
กระพริบจากรูปอะเหรอ?
เออแบบมึงจะบ้าเหรอนี่รูปไอ้นั่นก็เลยแบบมีคนดึงจากมือไปไหนกูดูดิแล้วแม่งก็เชี่ยกระพริบตาจริงด้วยแล้วก็แบบคนต่อไปก็ดึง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 ไปดูอะทุกคนก็แบบไอ้เชี่ยแม่งกระพริบตากระพริบตาจริงด้วยว่ะทุกแบบฮือฮากันในห้องอะไอเอก็เลยไหนขอดูหน่อยพอเอเอามาดูอะมันกลายเป็นว่าตุ๊กตาโปโกะกระพริบตาจริงแต่แล้วรูปมันค่อยๆเฟดเว้ยตุ๊กตาโปโกะก็หายไปจากรูปเลยกลายเป็นว่ารูปนั้นนะก็ไม่มีอะไรกลายเป็นรูปปกติเลยเว้ยทีเนี้ยตัวคุณเอเขาก็คิดว่าโอเคเรื่องราวน่าจะจบลงแล้วจนกระทั่งคุณตาคุณยายที่ปกติเวลามาเยี่ยมอ่ะจะให้ของขวัญ เอ เป็นเงินแต่ครั้งเนี้ยดันให้ของขวัญมาเป็นกล่องของขวัญใบหนึ่งให้ทายว่าในนั้นมีอะไร
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาเหรอ
ถูกต้อง เอก็ช็อกเว้ยว่าทำไมตุ๊กตาโปโกะมันถึงยังกลับมาได้อีกวะคือทุกทีอ่ะจะเป็นเงินใช่ไหมแต่การถามว่าทำไมคุณตาคุณยายให้ตุ๊กตาแทนที่เป็นเงินมันก็ทุเรศอ่ะ
อืม
ก็เลยชิงถามฉลาดฉลาดหน่อยว่าทำไมคุณตาคุณยายถึงซื้อตุ๊กตาตัวนี้มาให้หรอคุณตาคุณยายพูดว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนคุณตาคุณยายฝันเว้ยฝันต่อเนื่องหลายวันด้วยนะว่า เอ อ่ะเป็น เอ ที่ตอนเด็กๆอ่ะวิ่งมาหาคุณตาคุณยายบอกว่าอยากได้ตุ๊กตาโปโกะจังเลย
เฮ้ย
คุณตาคุณยายก็เลยซื้อมาให้เพราะคิดว่าในฝันน่าเป็นแบบลางบอกเหตุอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยผีหลอก
จบ
หลอกคุณตาคุณยายอ่ะ
ใช่
ผีมาหลอกให้อยากกลับมา